คุณแม่เป็นชาวจีนโดยกำเนิดอพเยพมาเมืองไทยโดยทางเรือเมื่อแผ่นดินจีนเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองเป็นลูกสาวคนโตของครอบครัวต้องรับทำงานบ้านแทนอมามาและช่วยอากงค้าขายทุกอย่างตามแต่อากงจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอามาเป็นคนมีมือเท้าเล็กทำงานไม่สะดวก เพราะตามธรรมเนียมจีนต้องรัดมือเท้าลูกสาวให้เล็กจะได้ดูเป็นคนมีฐานะดีเ oh. มื่อถึงเวลาที่จะต้องมีครอบครัวก็ถูกคุณพ่อคุณแม่คลุมถุงชนจัดแจงให้เรียบร้อยก่อนที่จะเห็นหน้ากันคุณแม่จะฝันเห็นคุณพ่อในฝันรู้สึกไม่ชอบผู้ชายคนนี้เลยเมื่อเจอตัวจริงก็ไม่กล้าพูดอะไรให้แต่งก็แต่ง แต่งงานและชีวิตครอบครัวก็ไม่มีความสุขเพราะคุณพ่อชอบเที่ยวกลางคืนกินเหล้ามีปากเสียงกันบ่อยๆกับคุณพ่อคุณแม่ไอ้กับคุณแม่คุณพ่อชอบดุด่าดูถูกคุณแม่แต่ก็แปลกมีลูกด้วยกันหกคนทั้งๆที่ทะเลาะกันอยู่ <c oughs> อ่านตามที่เออครู <c oughs> <c oughs> <c oughs> ไม่อยากเกิดอารมณ์ดีขึ้นมา <c oughs> ได้แปลกดีโลกมนุษย์นี่มันแปลกจริงถ้าเลาะก,กันยังไงมีลูกหกคนถ้าเลาะก,กันขนาดขึ้นโรลขึ้นสารเนี่นจนคุณพ่อจะมาขอขอแม่มคุณแม่เพราะคุณพ่อเป็นคนผิดดูทะเลาะยังไงก็ไม่รู้มีลูกด้วยกันตามทะเบียนบ้านหกคนลูกจริงห้าคน ลูกคนแรกเป็นลูกที่ขอมาเลี้ยงเพราะคุณแม่คลอดลูกแล้วตายเลยขอลูกของคนที่นอนเตียงใกล้ๆกันมาเป็นลูกเออมันทำไมเป็นอย่างนี้เนะ้นโลกมนุษย์อ่านตามที่เขาเขียนมานะจ๊ะ <c oughs> อ่านตามที่เขาว่ามา <c oughs> โดยจา่ายเงินให้เขาไปด้วยลูกคนนี้แปลกเป็นลูกที่คุณแม่รักมาก แต่ก็สร้างปัญหาเรื่องหนักอ,อกหนักใจคุณแม่นับครั้งไม่ทวนต่อมาทราบภายหลังว่าคุณพ่อเป็นโรคผิวหนังร้ายแรงก่อนแต่งงานกับคุณแม่คุณแม่จึงพาลูกทุกคนไปหาหมอเพื่อดูดพิษออกทางหัวตามความเชื่อของตนขณะนั้นเลี้ยงชีพโดยการขายสายไฟขายบุรีเก็บค่าตรงให้สถานที่บ้านเป็นที่เล่นการบันนานริการน้ำชาเก็บขยะอื่นๆ เมื่อคุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคผิวหนังรายแรงเป็นแผลมีน้ำเหลืองไหลออกตามตัวหน้ารังเกียจแต่คุณแม่ก็ยังคงปร้นนิบัติคุณพ่ออย่งางใกล้ชิดจนถึงวาระสุดท้ายภาระนี้สินก็กิจการทุกอย่างตกอยู่กับคุณแม่โชคดีที่ได้น้าชายมาช่วยเหลือทําให้ธุรกิจทรงตัวอยู่ได้กระทั่งใช้นี่จนหมดจากนั้นลูกๆก,ก็ขอลาออกจากโรงเรียนเพื่อมาช่วยงานที่ร้าน และเมื่อลูกคือวงและผู้เขียนเรียนจบก็ามาช่วยงานที่ร้านด้วยกิจการก็ขยายจเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆจากหนึ่งสาขาไปเป็นขยายไปถึงสามสาขาเมื่อผู้เขียนได้มาเข้าวัดพระรมการก็กชักชวนคุณแม่และคนในบ้านมาวัดทำบุญด้วยโดยเฉพาะคุณแม่ชวนทำบุญครั้งแรกรับเป็นประธานกองเลยบอกบุญอะไรคุณแม่ก็ททำทุกบุญทำบุญแบบสาธารณกุศลก็ทำ จนได้รับสายสะพายคุณแม่สร้างบนกระทางวัดพระธรรมกายหล่อรูปเหมือนหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีโดยทองคำหนึ่งกิโลกร,รมัมบุญทอดกระถินทอดป่าป่า,ปากระถินคุยายหนึ่งเอ็มร่วมกับลูกสาวสาบุญอาหารปัจจัย4สี่ทุกเดือนส,<า>สร้างพระธรรมกายไปจำตัวหนึ่งเอ็มคุณแม่จาก ไปด้วยโรคมะเร็งในปอดลูกๆสร้างบุญอุทิศสุขส์ให้คุณพ่อคุณแม่มาตลอดตั้งแต่บุญสร้างพระธรรมกายภายนอกสร้างพระธรรมกายประจำตัวสร้างพระแกนกลางเขาบอกว่าจะบอกยอดจำนวนองค์อาม่บอกเขาละกันสร้างพระธรรมกายและแผ่นลานทมถวายพระสังฆาริการประธานกรถินสร้างมหาวิหารพระมงคลเทพบุตรีประธานกองกรถินพระราช ประธานสร้างมหาวิหารคุณยายบุญอาหารปัจจัยสี่ทุกเดือนคำถามมีทั้งหมดซีบข้อโอ้เยอะแยะทำไมคุณแม่ถึงลำบากยากจนในวัยเด็กและเริ่มสบายในภายหลังบุญนี่มันหลายบุญกรรมที่ทำหล,หลายชาติสลับกันให้ผลและแต่จังหวะและโอกาสในการชิงช่วงและช่วงชิงนะจ๊ะบ,บางชาติประมาทก็ตรณี ทำให้เกิดมาจนลำบากแต่ผลบุญบางชาติที่ทำไว้ทรงผลให้ประสบความสาเร็จในภายหลังเนี่ยบุญบาปมันสลับกันให้ผลบุพกรรมที่แต่งงานกับคุณพ่อแบบกลุ่มถุงชนอันนี้แปลกฟังให้ดีน,นะลุงนะที่ฟังอยู่ที่บ้านบุพกรรมที่แต่งงานกับคุณพ่อแบบกลุ่มถุงชนในอดีตเคย รักกันมาก่อนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวนะ่ะรักกันใหม่ๆต่างก็หวานแหววว่าซึ่งกันละกันเพราะแต่ละฝ่ายก็เอาแต่สิ่งที่ดีๆมาแสดงทำให้ติดใจอะ่ะเอาสิ่งดีๆออกมาโอ้ยหวานแหววรักกันดูดดื่มชวนกันไปไหว้พระตอนจีจา๋าและก็อธิษฐานกันนะ เราจะต้องรักกันไปทุกชาติ oh. เจอกันทุกชาติทุกชาติอธิษฐานอย่างนี้ <Okay. S 2> ตอนรักกันใหม่ๆก็จะอย่างย่ยน,นะ <Okay. S 2> แต่พอทำง,งานไปแล้วเนี่ยตอนหลังมักจะทุกข์ใจเพราะฝ่ายชายประพฤติตัวไปคนละเรื่องกับตอนเป็นแฟน oh. ตอนเป็นแฟนอย่างนั้นแต่งอย่างไห <Okay. S 2> นๆใครอธิษฐานว่าเราจะเจอกันไปทุกชาติ <laughs> ตอนหวานแววสีจางก็เลยทำให้มาเจอกันแล้วก็ต้องแต่งงานกันแรงอธิษฐานในชาตินี้พอมาเจอกันแล้วเนี่ยก็อธิษฐานใหม่ทุกครั้งที่ทำบุญว่าไม่ขอเจอโอ้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาเขียนมาถามอย่างนั้นนะนอ่านนี่มนุษย์ี่มันแปลกจริงจริง ทะเลาะแต่ลูกดกอธิษฐานจะเจอกันพอเจอกันแล้วก็มาอธิษฐานใหม่ไม่อยากเจอจะเป็นจริงหรือไม่เป็นไปได้เพราะบุญถึงแล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายฝ่ายชายครับดังนั้นชาติต่อไปก็คงไม่ได้ไปเป็นแฟนกันอีกแล้วแหละโอ้ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจเือค,คุณพ่อตายแล้วไปไหนโอ้ ตอนท่านละโลกต้องเล่ารัดๆแล้วละ,ละ,ละ,ละตอนท่านละโลกใจท่านหมองกระมองเห็นสิ่งที่กระทำมาเนี่ยผิดศีลทุกข้อเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปยเลยทันทีเลยไม่ต้องแวะที่ยมโลกไปมหานรกขุมเจ็ดไปมีรูปร่างตัวดำาทมุนใหญ่รูปร่างใหญ่ เลยกายแต่ผอมผอมแห้งทีเดียวกำลังโดนหลายๆอย่างทีเดียวโอนายนิรยยบาลกรอกน้ำทองแดงพอตายพอฟื้นมาก็ไปเอาไอ้แท่งบุรีแท่งเหล็กร่อนๆคล้ายๆบุรีเนะี่ยใส่ปากดินที่ลดนจะลายๆๆอัาตายอีกพอฟื้น้มาก็ ลากเอตัวไปหน้าแผ่นเหล็กละลร้อนพลิกไปมาเหมือนไพ่<อ>แผ่นเหล็กใกล้ๆไพ่แต่มันเหล็กลร้อนพอตายแล้วเอาเกิดขึ้นมาใหม่ถูกเฉือนอวัยวะเพศพอตายแล้วฟื้นขึ้นมาอาจจอโดนฝนลูกเต๋าเหล็กโอ้ยอีกเยอะแยะยเไรเอาแค่นี้ก่อนก็ทำไงได้ ก็บุญที่ส่งไปในะคุณพ่อได้รับไหมด้วยการคุมบุญตอนบ่ายวันอาทิตย์โดวยวิธีพิเศษที่มหาปูชนียาจารย์รก็ทำให้บาปกรรมในตัวเนี่ยกจางลงไปเรื่อยๆหลยแต่ถ้าไม่ใช้วิธีพิเศษนี้นานเด,ยเดียวอีกนานตอนนี้ก็ยัง ยังอยู่ในขุมเจ็ดแต่ว่าก็ลดหย่อนผ่อนโทษกันไปเรื่อยๆก็ต้องทำบุญไปเรื่อยๆนะลูกนะน <c oughs> ทำบุญไปแล้วก็วันอาทิตย์ตอนบ่ายก็มาคมบุญพิเศษแล้วก็ตอนไม่ได้มาก็อธิษฐานสวดไปให้เรื่อยๆโดยเฉพาะในช่วงนี้เนะนให้มันถูกหลักวิชาก็จะลดหย่อนผ่อนโทษกันไปเรื่อยๆ เป็นโรคผิวหนังร้ายแรงก็เพราะเคยเกิดเป็นนายพรานแล้วก็ไปดักนกไอ้ดักสัตว์ในกรงเนยจับสัตว์สารพัดขัดตายมั่งกวางมั่งเก่งมั่งนกมั่งอะไรสารพัดเอามาไว้ในกรงเนี่ยมันก็ทุกทรมานอยู่แล้วเพื่อเอาไปขายพอตัดมาก็ยังไม่ฆ่าให้ตายแล้ว ไปตัดไอเส้นเอ็นที่แขนขาของสัตว์อ oh. คือมันไม่ตายแต่มันทรมานครับ oh. แล้วก็ทยอยขายไปอ oh. ทยอยขายไปเรื่อยๆอ,อ,ยอย่างนั้นจะทำให้สัตว์นั้นเป็นแผลเน,นี่ยเน่าอักเสบแล้วก็ตาย oh. เป็นอย่างเนี้ยไอกรรมเนี่ยมันทาให้เป็นโรคผิวหนังร้ายแรง oh. ส่วนคุณแม่น่ะสบาย ท่านตายเดินบเรงปอดเพราะการมขายบุหรี่ในปัจจุบันนี่แหละอ oh. แต่ว่าบุญในปัจจุบันเนี่ยทำให้ท่านไปอยู่ดาวดึงเสสองมีวิมานทองเป็นเทพธิดาอยู่ที่ดาวดึงสาธุร <S ato. S 1> ับบุญได้ทุกๆบุญลูกชายที่ขอมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมน่ย มีบุตรประกรรมอะไรกับคุณแม่จึงทำให้ท่านทุกข์ใจเคยเป็นอดีตสามีเก่าในชาติในอดีตอธิษฐานอีกเหมือนกันรู้สึกคุณแม่จะชอบอธิษฐานให้เจอกันทุกชาติ<อ>ชาตินี้ก็มาเจอแต่ก็ไม่ได้มาเป็นสามีเนี่ยมาเจอก็รักเลยเอามาเป็นบุตรบุญธรรมเนี่ยดูเห็นไหมอขอลูกจากเตียงข้างๆนึกภาพออกไปจ๊ะกอเห็นไหมมันต้องมีเหตุ จึงมีผลอย่างนี้แต่ว่ากฎแห่งกรรมเขาพยายามไม่ให้รู้เรื่องเหตุให้รู้แค่ผลหรือรู้เหตุแต่ไม่รู้ผลเพราะฉะนั้นก็เจอกันก็เลยรักแล้วก็รักมากด้วยรักมากก็ตามใจมากพอตามใจเข้าก็เกเรลูกคนธรรมนี่เกเรแม่ก็ทุกข์ใจแต่ถึงทุกข์ใจก็ยังรักเป็นอย่างนั้น คุณแม่ทำแทงไปครั้งจะได้รับผลกรรมอะไรแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ใหม่ถ้าการถ้ากรรมตามทันนะจ๊ะเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ถ้ากรรมชนิดนี้ตามทันก็จะตายถูกทำแทงตายตั้งแต่อยู่ในท้องหรือเกิดมาก็ตายตอนเด็กอายุจะสั้นแต่ก็ยังไม่ไปอบายเพราะบุญเก่ายังอุ้มอยู่แต่ถ้าบุญเก่าหมดไปไม่ทำบุญใหม่ก็มีสิทธิ ไปอบายได้แต่ตอนช่วงนี้บุญเก่ากับบุญในปัจจุบันเนี่ยบุญเก่าหมายความพบหน้านะถ้าบุญเก่ายังหล่อเลี้ยงอยู่ก็ยังไม่แปลอบยัยแต่ถ้าบุญเก่าหมดมีสิทธิ์แต่ถ้าพบหน้าไปทําบุญใหม่ไปอีกบุญนั้นก็ยังอุ้มอยู่แต่ว่าถา้าเมื่อไหร่กรรมนี้มันได้ช่องมาตามมาทันมีสิทธิ์อายุสัน้นเห็นไหมใช่มันเรื่องของชีวิตมันซับซ้อนเราจะไประบุว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรทีเดียดนิดยาก เดี๋ยวนั้นจริงช่วงเดี๋ยวนั้นช่วงจริงตามทันไหมจ๊ะทานครับสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคุณแม่ได้บุญตลอดได้บุญตลอดเลยที่สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมถวายบุญท่านแล,และโดยใช้ชื่อท่านด้วยอาม่ามือเท้าเล็กปัจจุบันเราก็ว่าเป็นแฟชั่นในยุคนั้นแต่จริงๆแล้วมีกรรมในอดีตเอาสัตว์มาเรียงมาขังไว้เช่นขังนกเอาไว้ดูเล่นฟังเสียงเพาะะดูมันเล่น มันก็ไม่ได้เอ็กซ์ไซส์เนี่ยอยู่ในกรงขนาดนั้นมีสิทธิ์อย่างขังนกเขาเนี่ยไปฟังเสียงเพนะราะเนี่ยจุกรูจุกรูจริงๆมันกำลังร้องบอกปล่อยกู <laughs> ปล่อยกูตป <laughs> ฟังเป็นจุกรูจ <laughs> ุกรูมันกำลังบอกปล่อยกูปล่อยกูอ,อันไหนใครใครขังไว้มัางขังกับปล่อยซะน,นะลูกนะอ่ะข้อ สุดท้ายละพี่ชายคนที่สามเนี่ยมีอาการเหม่อลอยเนี่ยแล้วก็มีอาการวิตกกังวลว่าตนเองถูกใส่คุณใสเคียดแค้นกับคนที่ตนสงสัยกําลังทําร้ายตนโดยเข้าใจว่าเขาใช้มีดหมอมีดหมอสยายสานนะมะกรีดภาพคู่กรณีเป็นเพราะบุพกรรมอะไรแล้วจะแก้ไขอย่างไรอาการจึงจะหายไปพี่ชายคนที่สามมีกรรมสุราในปัจจุบันและอดีต อดีตก็นักดื่นขึ้นมาแล้วก็ลืมแล้วก็มาทําใหม่อีกในปัจจุบันแต่เพิ่งเลิกเมื่อฟังธรรมจากหลวงพ่อทต์เนี่ยเลิกแต่กรรมนั้นก็ยังส่งผลอยู่กรรมสุราเนี่ยทำให้เบือเมื่อรอยแล้วก็กรรมมักโกรธผูกอาฆาตพยาบาทเป็นคนเครียดแค้นคกับคู่กรณีในหลายๆเรื่องจึงทําให้มีอาการเบรืออย่างนี้แหละ แก้ไขก็ไม่ยากให้อาภัยก็ะครับให้อภัยาทานไม่ผูกโกรธกับใครทุกๆคนปล่อยสัตว์ปล่อยปลาทำใจให้ใสยอยู่ในบุญเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็หายจากอาการนี้หรือหนักก็เป็นเบาเบาก็จะหายไปให้อาภัยกันนะจ๊ะ